เด็กฝึกงาน
รู้ทั้งรู้เราจริงจังยังให้รอรอเธอจนท้อใจ
เฮ้ย เพื่อนหลัง ทำไมเราถึงยังไม่มีแฟนสักทีวะ เหงาจังอ่ะ อยากมีแฟน
เอ่อขอโทษนะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าคอนโดสามนี่ ไปทางไหนคะ
<laughs> คอนโดเนี่ยไม่รู้ไปทางไหนแต่หัวใจพี่อะไปทางนี้นะครับ
สำนวนสิบล้อแบบนี้ไงถึงไม่มีผู้หญิงมาสน
อ้าวทำอะไรกันอยู่อ่ะ อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรเพื่อนนัดคือว่าน้องเขาเนี่ยกำลังจะมาถามนะเราสองคนนั่งกันอยู่
คือว่าคอนโดสามนะคะอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ ที่นี่แหละครับแต่ที่เนี่ยเราเรียกว่าแฟลตครับไม่ใช่คอนโด
เอ่อ แล้วที่นี่ใช่ที่มีผู้จัดการที่ชื่อว่าท่านพาทีหรือเปล่าคะ
เอ่อ ถ้าจะมีก็มีแต่พาทีครับไม่มีท่านครับ
คนเดียวกันแหละครับเดี๋ยวผมพาไปเองนะครับออฟฟิศอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
ค่ะ รบกวนหน่อยค่ะ
แล้วคือว่าน้องเนี่ยจะเข้ามาอยู่แล้วจ้า
อืม ที่นี่แหละครับ
เออเดี๋ยวนะคะต้องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะที่ขิมอยากให้พาไปคือสำนักงานผู้จัดการนะคะ ไม่ใช่ห้องพักพันโรง
ที่นี่แหละครับสำนักงานผู้จัดการ
เออ
อ้าว นัท พาใครมา
สวัสดีค่ะ คุณลุงเป็นพานโรงที่นี่ใช่ไหมคะ คือ คือว่าหนูจะมาหาท่านผู้จัดการเลยค่ะ
เนี่ยครับผู้จัดการ
คือมันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อืมลุงผมเนี่ยเป็นผู้จัดการแฟลตจริงๆครับ
คือ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้จัดการ แหมหนูเห็นแวบแรกเนี่ยก็รู้แล้วนะคะว่าท่านเนี่ยต้องเป็นท่านผู้จัดการแน่นอนค่ะ
ไม่ต้องเรียกท่านก็ได้นะคือมันเขินน่ะ ว่าแต่ว่าเราเนี่ยใครเหรอ
อ๋อหนูชื่อขิมค่ะเป็นนักศึกษาที่จะมาฝึกงานที่นี่นะคะ
ไม่อยากรู้ว่าที่นี่มีงานให้เด็กฝึกงานทำด้วยเหรอครับ
โอ้โหมีสิมีเยอะเลยนะมาก็ดีละไปไปซ่อมลิฟต์กัน
ซ่อมลิฟต์ อย่างหนูนี่นะคะซ่อมลิฟต์
เอ้าก็เรียนช่างกลมาไม่ใช่หรอก็ต้องซ่อมเป็นสิ
หนูเรียนบัญชีค่ะ
แต่คุณสมศักดิ์บอกว่าจะส่งเด็กฝึกงานมาให้อ่ะแล้วงานที่นี่นี่นะก็มีแต่ซ่อมลิฟต์ซ่อมประตูซ่อมท่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่เป็นผู้จัดการจริงๆหรือเปล่าคะ
อืมผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมสงสัยมานานแล้วเนี่ยทำไมลุงพาทีเนี่ยใช้แต่แรงงาน
จะบอกให้นะว่าผู้จัดการที่ไหนเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นนั่นแหละ
เออไม่จริงนะคะที่ขิมเรียนมาเนี่ยผู้จัดการก็ต้อง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะหางานบัญชีให้ทำแล้วกันนะ
ค่ะ
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวค่ะ เออไม่ทราบว่าเที่ยงนี้ว่างหรือเปล่าคะ
ทำไมล่ะครับ
พาขิมไปทานข้าวได้ไหมคะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเที่ยงมารับนะครับ
อ้าวก็เล่นสามตาเลยไม่เสียเวลา
พี่นัทค่ะ
พี่นัทไม่อยู่
คนที่อยากเจอก็ไม่อยู่อยู่แต่คนไม่อยากเจอเซ็ง
พวกเราก็เซ็งเหมือนกัน
หมายความว่ายังไง ไม่อยากเจอฉันเหรอฮะ
ไม่ได้หมายถึงน้ำหวานครับถ้าหมายถึงคนอื่นนะ
พี่นัทไปไหนอะ
ไปมหาวิทยาลัย
เฮ้ยใครบอกไปเดทกับน้องขิมต่างหากแล้ว
บอกมานะน้องขิมเป็นใคร
คนโน้น
กลับมาแล้วจ้าเอ้าทำอะไรกันอยู่อ่ะ
พี่นัทสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่นัทไปไหนมาเหรอคะ
พาน้องคนหนึ่งไปทานข้าวมันอ่ะ
อืมหวานแหววละเซ่ อิจฉาเว้ย
โอ้ ใครบอกอ่ะน้องเขาร้องไห้ตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนนัท แกทำอะไรน้องขิม โอ้โห เสื้อยับครับ
พี่นัทขาแล้วน้องเขาร้องไห้ทำไมเหรอคะ
ก็พ่อเขาน่ะสิป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลน่ะแล้วตอนนี้น้องเขาก็กำลังเดือดร้อนด้วยอ่ะพี่ก็เลยให้เงินน้องเขายืมไปน่ะ
ฮะ เจอวันแรกก็ยืมเงินเลยเหรอ นี่ฉันว่าแกโดนน้องขิมเนี่ยหลอกแน่ๆ
ไม่มีทางหรอกน้องเขานั้นน่าสงสารจะตาย
นางขิมสตรอเบอรี่
ว่าไงนะน้ำหวาน
ขนมสตรอเบอรี่ค่ะน้ำหวานซื้อมาฝากพี่นัท
อ้าว แต่นี่มันรสกาแฟนี่
ตายตายจำผิดค่ะ
สตรอเบอรี่
อะไรนะ
อุ๊ยตายตายดูผิด โอ้ ถามใครดูก็ได้ ถ้าใครเจอแบบนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะเป็นใครเขาก็ไม่ให้ยืมเงินหรอกจริงไหมหลังป๋อง
เฮ้ยแต่ฉันว่านะ น้องอ่ะเขาคงจะไว้ใจนัดมากเลยอ่ะไม่งั้นนะน้องเขาไม่ขอยืมเงินหรอก
ใช่ขนาดฉันเนี่ยนะยังอิจฉาเลยนะฉันอยากได้รับเกียรตินี้จากน้องขิมบ้างจังเลย
เห็นไหมทั้งหลังและป๋องเนี่ยยังเข้าใจเลย
โอ้ยอย่าไปฟังมันสองคนเลยไอ้สองคนเนี่ยมันเคยเข้าใจอะไรที่ไหนกันหรอ
สวัสดีครับพี่ปาที
ว่าไงล่ะ
อรุณสวัสดิ์จ้าน้องขิม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
โอ้โห ทักพี่หวัดดีทักน้องขิมอรุณสวัสดิ์
แหมปกติเนี่ยผมก็เป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงเสมออยู่แล้วครับแล้วก็เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเอาการเอางานเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบพี่พาทีก็รู้ดีนี่จ๊ะ
แต่เสียอย่างเดียวอ่ะไม่เคยพูดความจริง
เออพี่พาทีครับพอดีว่าหลังเอานาฬิกามาให้พี่ซ่อมนะครับ
อ้าว นี่ยังเดินอยู่นี่
ยังเดินอยู่แล้วนะ ตายละเมื่อกี้นี่มันยังหยุดนิ่งอยู่เลยนะ อ๋อหลังรู้แล้ว เป็นเพราะว่าหลังมาเจอน้องขิมอะเวลาของหลังที่เคยหยุดนิ่งมันจึงก้าวเดินต่อไป
เออท่านผู้จัดการเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คลื่นไส้อะ
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังช่วยครับ
ไม่ต้องเลยแกเอานาฬิกาคืนไปเลยโอ้โห มุกไม่ได้เรื่อง
สวัสดีครับ
ว่าไงป๋อง
คิดถึงจังเลยพี่พาทีป๋องซื้อขนมมาฝาก
เฮ้ยแหม แกนี่อีกคนนะ
วิ น้ำขิม
สวัสดีค่ะ
เจอก็ดีแล้วพี่ป๋องซื้อขนมมาฝาก
เฮ้ย เอ้าไอ้ป๋อง ไหนเมื่อกี้แกบอกซื้อมาฝากฉันไง
อ้าวแหม ก็ซื้อมาฝากทุกคนแหละครับเพราะป๋องเนี่ยเป็นคนใจดีแล้วก็มีน้ำใจแถมยังนึกถึงผู้อื่นอยู่เสมอและที่สำคัญป๋องเป็นคนเอาการ
เอาการเอางานเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบใช่ไหม
รู้ได้ไงครับ
ก็ไอ้หลังพูดตะกี้เป๊ะเลยอ่ะ
ไอ้หลังนี่แกขโมยพวกฉันเหรอเนี่ย
อย่าเรียกว่าขโมยเรียกว่านำมาใช้ก่อนจะสุภาพกว่า
เอ่อ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าป๋องเนี่ยเป็นคนให้อภัยผู้อื่นอยู่เสมอไม่มีอะไรป๋องเป็นคนไม่เครียดป๋องเป็นคนมีน้ำใจรักสันติอหิงสาครับ
โอ้โห แข่งกันเป็นคนดี
พี่วาทีครับ วันนี้ช่วงบ่ายว่างไหมครับไปทานข้าวด้วยกัน
บ่ายนี้เหรอ
เออน้องขิมครับถ้างั้นน้องขิมไปด้วยกันเลยนะครับส่วนไอ้ป๋องมันไม่ว่างก็ปล่อยมัน
เฮ้ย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  แกรู้ได้ไงวะ
เอาเอาเอาอะไรกันคุณเมื่อกี้นี่คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าคุณจะไม่โกรธน่ะ
ไม่ได้โกรธแต่อยากเคลียร์ครับ
เข็ม
คะ
เดี๋ยวช่วยเอาเอกสารนี้ไปส่งที่ไปรษณีย์ให้พี่หน่อยนะรำคาญพวกอหิงสาแต่ปาก
อ๋อน้องขิมครับ พอดีเลยพอดีว่าพี่หลังเนี่ยกำลังจะไปไปรษณีย์อยู่แล้วงั้นไปด้วยกันเลยนะครับ
เหมือนกันเลยครับพอดีว่าพี่ป๋องเนี่ยนะจะส่งโปสการ์ดไปหาเพื่อนที่มอนเตเนโกรพอดีจ้ะ
ไม่ต้องอ่ะแกสองคนเราอยู่ที่นี่เออนี่ขิม
คะ
เดี๋ยวขิมไปชวนนายท่านด้วยสินายท่านเขาอยู่ที่ร้านนัดนะร้านซักรีดอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ได้ค่ะ
ฮัลโหล
ไปก่อนนะคะ
จ้ะไปด้วยกันจ้ะ
เดี๋ยวลาง เห็นบอกว่าจะชวนพี่ไปทานข้าวไม่ใช่เหรอ
โชคดีนะไอ้รังฉันไปก่อน
ไอ้ป๋อง ไปทานข้าวด้วยกันสิน้องรัก
เออคือว่าป๋องเออ ผมไม่ผมไม่ใช่ป๋องผมไม่ใช่ป๋องครับผมแล้ว